หน้านี้อะไรเงี้ย
อ๋อ
เราข้างโดนหนักเหมือนกัน
ใช่ เจ็บปวดหัวใจมากเลย เข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วก็แบบ เนี่ย แบบไม่แปลกใจเลยถ้าคนนี้จะทำผิดอะไรเงี้ยผมแบบ คือเอางี้ก่อน <laughs> ผมแบบ เอ่อคือถ้าเกิดให้เล่าในเรื่องของส่วนคอนเสิร์ตเลยครับ
อืม
คอนเสิร์ตที่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นในครั้งนี้ ผมไปในฐานะศิลปินที่ ที่ไปเล่นเฉยๆคือหน้าที่ของผมในแง่ของลิขสิทธิ์คือมีหน้าที่แค่ส่งเพลงให้กับทาง partner ที่ญี่ปุ่นเป็นคนจัดการ ซึ่งก็คือที่เวสฮิกาเพีย ซึ่งทางทีวีอาซีกับเพียเนี่ยพอผมเห็นข่าวนี้ผมก็มีการ recheck กับทางเขา ซึ่งทางเขาได้ทำถูกตามขั้นตอนหมดแล้ว ซึ่งวิธีการทำงานของญี่ปุ่นจะเป็นแบบนี้ครับ คือเราส่งเพลงไปขอลิขสิทธิ์กับทางผู้จัดเก็บลิขสิทธิ์ แล้วก็เราก็เล่นให้เสร็จแล้วก็จะได้เอกสาร approve มาอะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้เป็นวิธีการของญี่ปุ่น ซึ่งในส่วนของที่พี่บอลโพสต์เนี่ยผมไม่มีโอกาสได้อ่าน แต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนที่พี่เขาลบไปเพราะมันทำให้เกิดการเข้าใจผิดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าทางในส่วนของผมอะการทำงานคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นเราทำได้อย่างถูกต้องแล้วแน่นอนครับผม
อืม
อ่ะจริงไปรู้สึกยัง
เราตกใจไหมคะกับ drama ที่มันเกิดขึ้นเรื่องของลิขสิทธิ์
ครับตกใจตกใจมากครับคือเอ่อเรียกว่าไงดีอ่ะผมชื่นชม เอ่อผมผมชื่นชมผมชื่นชมพี่ๆเขามากเลยอะไรเงี้ย แล้วก็แบบเล่นเพลงของพี่ๆเขายังมีความสุขมาตลอด แล้วก็ ก็ไม่คิดว่าจะโดนโพสต์แบบนี้
เออซึ่ง
เออมีการ
ครับ
ซึ่งในส่วนตัวเราเราคิดว่ามันน่าจะเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดเนอะเพราะทางเราก็เคลียร์กัน
ครับผมเป็นเรื่องเข้าใจผิดครับเพราะว่าคือวิธีการทำงานของไทยกับญี่ปุ่นจะแตกต่างกันครับซึ่งคอนเสิร์ตนี้จัดที่ญี่ปุ่นผมก็เลยใช้วิธีการขอลิขสิทธิ์แบบญี่ปุ่นแต่ว่าที่พี่บอลโพสต์ถึงอาจจะเป็นวิธีการทำงานแบบไทยมากกว่า
ใช่
มีการได้ติดต่อหรือไปพูดคุยกับพี่บอลเนี่ยไหมครับ
ครับเอ่อจริงๆทีมงานของผมก่อนที่จะโพสต์ทุกๆอย่างคือพอเราทราบเรื่องก่อนที่เราจะเคลื่อนไหวในทุกๆขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการโพสต์การชี้แจงอะไรก็ตามเรามีการโทร inform ทีมของพี่บอลทุกๆอย่างครับเพราะว่าผมมองว่าเราควรจะแจ้งเขาได้ทราบก่อนที่เราจะโพสต์อะไรไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม
เออ เออไออย่างกับคำที่แบบเขาพูดวิจารณ์ว่าไม่มีมารยาทครับเรารู้สึกไง
อะไรนะครับไม่เหมือนใช่
ที่แบบมาด่าเราว่าไม่มีมารยาทหลายคนคอมเมนต์อย่างเงี้ย
อืมก็เป็นเอ่อ
เราเสียใจไหม
ผมแบบเหมือนโดนไอดอลว่าอะพี่
อืม
อืมเหมือนโดนไอดอลว่านิดนึงแต่ก็เป็นความเข้าใจผิดครับไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อืม
ยึดติดอะไรแล้วก็ตอนนี้ก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องในการขอลิขสิทธิ์แล้ว
ส่วนส่วนตัวเราเองเรามีโอกาสได้คุยกับพี่บอลไหม
ครับ
ได้คุยกับพี่บอล
ไม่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 มีโอกาสได้คุยครับไม่มีโอกาสได้คุยแต่ว่าแบบว่าเจอกันยินดีคุยได้ตลอดครับยังแบบพี่น้องเสมอครับผม
อืม
ก็ยังรักนับถือกันเหมือนเดิม
เออ
นับถือแน่นอนครับ
เออไอ้จริงๆพอมันมีดราม่าออกมาเนอะหลายคนเอาโยงเรื่องอื่นๆมั่วซั่วไปหมดเลยมาแปะ
เออ
เรื่องอะไรบ้างอะเรื่องอะไรบ้างอะ
หาเราอะไรอย่างเงี้ย เออแบบเรื่องแบบมันมันมีหลายๆอย่างแบบว่าเป็นไบร์ทอีกแล้วเป็นไบร์ทอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงเออนอยไหม
พอดีวันนี้ไม่เห็นไม่เห็น หน้าดีผมแบบ ใช่คือเขาเรียกว่าอะไรอะไม่แหละผมเลยรู้สึกว่าผมเสียหายไปคือจริงๆผมไม่อยากมาพูดเรื่องนี้เลยอะ
อืม
<laughs> ผมรู้สึกแบบโอเคจบไปแล้วแล้วก็มันมันไม่ได้มีใครผิดอะไรมันเป็นความเข้าใจผิดแต่ว่า พอ ผมผมโดนบริษัทผมและตัวผมโดนด่าเสียหายเป็นร้อยๆข้อความเลยผมรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องที่ผมจะไม่ได้พูดสิ่งนี้และให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับทางสังคมหรือ หรือคนในวงการเพลงก็ตามว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ผมทำมันถูกต้องตามขั้นตอนแล้ว
เออ จริงๆไปรู้สึกไงบ้างว่าหยิบจับทำอะไรก็ผิดไปหมดนะ
มีคนแอนตี้อะไรแบบ
นั่นน่ะสิ แต่ผมว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมว่าด้วยความที่ผมทำอะไรเยอะด้วยมั้งครับผมทำทำทำงานหลาย part ทำธุรกิจหลายอย่างแล้วก็กำลังไปทำใน field ใหม่ๆตลอดเป็นเรื่องใหม่เสมอผมไม่ได้มีโน้ตฮาวอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องใหม่เพราะฉะนั้นปัญหามันเกิดขึ้นได้ตลอดอยู่แล้วสิ่งที่ผมต้องทำก็คือใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วแก้ปัญหาไปทีละวันทีละวันนะ
อืม มันมันเหนื่อยไหมความเป็นไป
ผมสนุกผมสนุกมากเลยผมรู้สึกว่างานผมมันเติมเต็มชีวิตผมแล้วผมมีไฟแล้วก็ ผม challenge ชีวิตอะครับมัน challenge ชีวิตผมมากๆเลยผมมีความสุขมากครับ
อืม ไม่จริงๆถ้าเกิดมันมีคอมเมนต์ที่แรงมากๆเราเรามองไปถึงเรื่องการแบบฟ้องร้องฟ้องร้องดำเนินคดีไหมสมมติแบบเอาเรื่องอื่นมามั่วซั่วไป
เอ่อตอนตอนนี้ จริงๆเรื่องเนี้ยครับเป็นผมผมจะไม่ค่อยคือส่วนตัวผมผมไม่ค่อย ผมเห็นมาเยอะแล้วครับ <laughs> แต่ว่าอันนี้จะเป็นเรื่องของทีมมากกว่าที่เขาจะต้องประเมินว่า
อื ม อืม
คอมเมนต์ไหนมันสร้างความเสียหายต่อตัวผมหรือว่าต่อตัวบริษัทที่เราจะต้องรักษาภาพลักษณ์เนี่ยซึ่งอันนั้นก็อาจจะต้องมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นแต่ว่าอันนี้ให้ทีมเป็นคนพิจารพิจารณา
อืม อืมซึ่งแสดงว่าตอนนี้ทีม
แล้วเลเวลความรุนแรงขั้นไหนเลเวลความรุนแรงขั้นไหนถึงจะบอกว่าเฮ้ยต้องฟ้องแล้วล่ะหรือต้องดำเนินการ
ตรงนั้นอยู่ที่ทีมนะผมก็ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าทีมผมใช้เกณฑ์อะไรวะแต่ว่าอันนี้เขาทำงานกันอยู่
ที่ที่เราอ่านมาเองเงี้ยเราเห็นข้อ
เออแสดงว่าเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเนาะ
ข้อไหนที่แบบว่าดูแรงไปไหม
อันเนี้ยผมนะผมผมจะผมจะเสียใจเวลาบอกว่าแบบบริษัทนี้ทำงานพลาดก็ไม่แปลกใจหรอกคือแบบผมผมก็ตั้งใจทำงานและทีมงานผมมืออาชีพทุกคนครับ
อืม
ทีมงานผมทำงานถูกต้องทุกคนที่ผมนำมาคือคือคนที่คร่ำหวอดในวงการจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าการที่ถูกพิมพ์แบบนี้หรือการที่ถูกสบประมาทว่าพวกเราทำงานมืออาชีพอะ เหมือนโดนเหยียบหน้าว่าไม่ถูกผมแบบเจ็บเหมือนแบบเหมือนเหมือนเหมือนลูกผมโดนด่าแบบเลี้ยงลูกงี้วะอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
เจอคอมเมนต์เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันบั่นทอนเรายังไงบ้างเพราะด้วยความเราเป็นคนทำงานเยอะทำงานหลายอย่าง
ครับ ผมเป็นคนมองโลกในแง่ดีหมายถึงว่า คือผมว่าทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นมันมีมีเรื่องดีและเรื่องไม่ดีอะไรเงี้ยและในทุกๆวันมันก็มีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีแต่อยู่ที่เรา จะเอาตาโฟกัสกับเรื่องอะไรเรื่องไม่ดีผมไม่ผมไม่ใช้อารมณ์กับมันผมแก้ให้เสร็จแก้ไม่ได้ช่างมันแต่ทุกๆวันผม เอาใจผมไปผูกกับเรื่องดีๆและเรื่องที่ทำให้ชีวิตผมมีความสุข
อ่า
เออ
ทีม
เออ
ก็
งานกับคนรอบข้างให้กำลังใจเรายังไงบ้าง
โหดีครับทุกคนทุกคนเข้าใจครับทุกคนเข้าใจกันแล้วก็ เอ่อ เรียกว่าไงอ่ะผมรู้สึกว่าเราเป็นทีมเดียวกันมากเลยครับเรามีเป้าหมายตรงกันแล้วก็
อืม
ทุกๆวันที่มาทำงานมัน มันมัน fulfill แล้วถ้าเราเป็นทีมฟุตบอลเราจะเป็นเราผมรู้สึกว่าเราเป็นทีมฟุตบอลที่แบบเล่นกันสามัคคีอ่ะ
อืม
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ happy ดี
happy happy มาก
เพราะว่ามีเค้กลอดช่องเยียวยา
แต่
happy ครับก็
เออ
happy happy ทุกเรื่องเลยครับรู้สึกว่า
เออ
เออ เป็น เป็นอีกช่วงเวลาดีๆช่วงหนึ่งของชีวิตเลยหนังหนังที่ตอนนี้หนังที่เพิ่ง on air ไปก็กระแสตอบรับดีนะครับ The Forecast ครับก็
เออ
อันนั้นเป็นเรื่องที่ทำให้รู้สึกว่าต่อให้เรื่องช่วงนี้ผมเจอเรื่องอะไรหนักๆอะไรเงี้ยแต่ว่า อย่างน้อยหนังที่ผมเล่นมันคำวิจารณ์ดีรีวิวดีผมเอาไปผมไปดูเอง
เออ
happy แฟนๆไปดูชื่นชอบอะไรเงี้ยผมผมเป็นอีกเรื่องเรื่องหนึ่งที่ทำให้ชีวิตเอ่ออาทิตย์นี้ของผมมีความสุขมากๆเลย
เออและเค้กลอดช่องอร่อยไหมคะ
อร่อยมากครับอร่อยมากครับจริงๆ เอ่อ ผมชอบสูตรเดิมกว่า
ได้บอกเขาไหมได้บอกได้บอกเขาไหม
บอกบอกบอกแต่ว่าแต่ว่าถ้าลูกค้าท่านอื่นชอบสูตรใหม่กว่าก็ยินดีครับแต่เค้กอร่อยมากครับเค้กอื่นก็อร่อยนะครับไป อุดหนุนกันได้ครับ
มันแฟนแซวว่าพี่ไบร์ทไม่ใช่ diet เหรอคะ
ครับ
diet หรือเปล่า
ไม่กลัวอ้วนเหรอคะ
กินวันละคำครับ
อ๋อ
ต้องกินทุกต้องกินทุกวันไหมคะ
กินทุกวันกินวันละอยากอยากกินแต่ผมกินได้วันละคำกินเยอะไม่ได้
ล่าสุดเขาเปิด pop-up store แล้วนะยินดีกับเขาเลย
ครับ
เดี๋ยวจะเปิดวันที่หนึ่ง
ใช่ใช่เห็นอยู่ก็ไปไปอุดหนุนแกเยอะครับ เห็นแบบว่าเขาก็ตั้งใจเลยยกหูแต่พูดอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็เอ่อจริงจังกับแบรนด์นี้เหมือนกันเขาก็รักแบรนด์นี้
กลัวอ้วนไหมคะ
กลัวกลัวครับกลัวครับเดือนหน้าเดี๋ยวมีเดือนหน้าเดี๋ยวแบบต้องโชว์เนื้อหนังมังสายแล้ว
อ่า
เอออุ้ยแสดงว่ามีโปรเจกต์ใหม่แล้ว
อ่ะรอแล้วนะ
รอลุ้น
คาดหวังแล้วนะ
คาดหวังได้ครับคาดหวังได้
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
อินเสิร์ตนิดนึงลูก